วันนี้เป็นวันกฐินพระราชทานนะครับ ที่วัดป่าธรรมชาติ เราจะมีพิธีตั้งแต่ตอนเช้านะครับ พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตถวายภัตตาหารรับประทานอาหารตอนเที่ยงนะครับ ส่วนพิธี ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับ เริ่มตอนบ่ายโมงนะครับ แล้วก็มีการพิธีถวายพระป่าบริวารกฐินพระราชทานต่อนะครับ ประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานวันนี้ก็คือท่านกงสุลประนตก้องเกียรตินะครับ ส่วนประธาน จัดงานคือผมนะครับ ตันพัฒนะและจีน่าปรีชา ประธานพระป่าบริวารกฐินนะครับ คือคุณนำพรเทศนาคติธรรมนะครับ
พุทธศาสนิกชนคนไทยในสหรัฐอเมริกานะครับเราก็มีศูนย์รวมนะครับอยู่ที่วัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนนะครับในรัฐต่างๆในสหรัฐเนี่ยวัดก็เป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็การทอดกฐินก็ดีการทอดผ้าป่าก็ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่ง คนไทยในสหรัฐก็ไม่เคยลืมแล้วก็ยังปฏิบัติกันอยู่ถึงแม้ว่าอยู่ ห่างไกลจากประเทศไทยนะครับนี่กิจกรรมต่างๆที่ทางชุมชนไทยได้ ปฏิบัติกันทางสากลส่วนใหญ่เองเราก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องของ งบประมาณนะครับหรือกิจกรรมบางอย่างที่เราพอจะสนับสนุนได้นะครับก็เราจะมีการของงบประมาณไปทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่ทางสากลส่วนใหญ่เราพอจะดำเนินการได้นะครับ
หลังจากออกพรรษาเป็นเวลา 1 เดือนคือ 30 วันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกฐินนะครับ ก็ยังไงเรียนเชิญนะครับกัลยาณมิตรทางธรรมทุกๆท่าน ไม่ว่าใกล้ไกลวัดไหนนะครับ ก็ไปทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านด้วยนะครับ
คนไทยไม่ใช่แค่ในส่วนของ LA นะครับมาจากเมืองต่างๆใน California แล้วก็มี คุณพี่คุณน้าที่มาจากต่างรัฐด้วยแล้วก็ผมก็ทราบว่ามีบางท่านนะครับที่ทำบุญมาจากประเทศไทยด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งซึ่งทางสากลส่วนใหญ่นะครับ ก็เห็นถึงความเข้มแข็งของคนไทยในสหรัฐครับ
ทางวัดป่าธรรมชาติขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ใจบุญทุกท่านที่วันนี้ได้มาร่วมทำบุญเรื่องในวันกฐินพระราชทานของทางวัดป่าธรรมชาติในปีนี้กราบขอบพระคุณครับ